ชมภาพเขียนสีโบราณ ไหว้ศาลเจ้าพ่อประตูผา ป่าไม้สักทองงามตา บ้านแห่งนักรบป่าภูเขา
ประวัติความเป็นมาของหน่วย กองร้อยฝึกรบพิเศษที่ 3 เริ่มก่อตั้งเมื่อเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2511 ที่จังหวัดน่าน มีชื่อว่า ค่ายฝึกการต่อต้านปราบปรามการก่อความไม่สงบ กองทัพภาคที่ 3 เพื่อใช้ในการฝึกอบรมกำลังพลทหาร และอาสาสมัครพลเรือน ในการร่วมต่อสู้เพื่อเอาชนะคอมมิวนิสต์ที่เป็นภัยคุกคามในขณะนั้น โดยรับนายทหารนายสิบจากหน่วยต่างๆในพื้นที่ของกองทัพภาคที่ 3 มาบรรจุเป็นชุดครูฝึกจัดจากกองร้อยพิเศษ กองรบพิเศษพลล่มที่ 1 ป่าหวาย จังหวัดลพบุรี ต่อมาในปีพุทธศักราช 2512 ได้ย้ายหน่วยมาอยู่ณที่ตั้งปัจจุบัน คือเลขที่ 40 หมู่ 4 บ้านจำปุย ตำบลบ้านดง อำเภอแม่เมาะ จังหวัดลำปาง พิกัด MA 858434 ซึ่งกองทัพบกได้รับอนุญาตจากกรมป่าไม้ ให้ใช้ประโยชน์ในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติแม่เมาะ และอนุมัติให้กองทัพภาคที่ 3 ใช้เป็นสถานที่ฝึกศึกษา และเปลี่ยนชื่อเป็นค่ายฝึกการรบพิเศษประตูผา ในปีพุทธศักราช 2514 จากนั้นก็ได้เปลี่ยนเป็นกองฝึกรบพิเศษที่ 3 ค่ายฝึกการรบพิเศษประตูผา ในปีพุทธศักราช 2518 ทำให้กำลังพลที่ปฏิบัติงานได้รับการบรรจุตำแหน่งในอจย.อย่างถาวร และถือว่าเป็นหน่วยใช้ล่มอย่างถูกต้องตามระเบียบเป็นต้นมา ต่อมาในปีพุทธศักราช 2525 ได้แปรสภาพเป็นกองพันฝึกรบพิเศษที่ 3 โดยมีการเพิ่มกองร้อยฝึก 1 กองร้อย กองร้อยอาวุธเบา 1 กองร้อย และกองร้อยกองบังคับการ 1 กองร้อย ก่อนที่จะแก้อัตราการจัดยุทโธปกรณ์ในปีพุทธศักราช 2531 จากกองพันฝึกรบพิเศษที่ 3 เป็นกองร้อยฝึกรบพิเศษที่ 3 โดยบรรจุกำลังพลในอัตราลดระดับ 2 และมีผู้บังคับหน่วยในอัตราพันตรีจนถึงปัจจุบัน
เราจะทำให้มีความห
ภารกิจ 1. กองร้อยฝึกรบพิเศษที่ 3 ดำเนินการฝึกอบรมการปฏิบัติการพิเศษให้กับหน่วยทหารระดับกองร้อยกำลังกึ่งทหารและกำลังประชาชนให้มีขีดความสามารถในการป้องกันและปราบปรามการก่อความไม่สงบรวมทั้งให้มีความรู้พื้นฐานในการทำสงครามนอกแบบและการปฏิบัติการจิตวิทยา 2. ปฏิบัติการพิเศษหรือภารกิจอื่นๆตามที่ได้รับมอบหมาย กองร้อยฝึกรบพิเศษที่ 3 มีการจัดเป็น 3 ส่วนคือ 1. กองบังคับการกองร้อยเป็นส่วนบังคับบัญชาและฝ่ายอำนวยการแบ่งเป็นฝ่ายกำลังพล ฝ่ายการข่าว ฝ่ายยุทธการ มีส่วนสนับสนุนคือตอนสื่อสาร ฝ่ายส่งกำลังบำรุง มีส่วนสนับสนุนคือตอนยานยนต์และตอนศูนย์กรรม ฝ่ายกิจการพลเรือน ฝ่ายการเงิน 2. หมวดครูฝึก เป็นส่วนรับผิดชอบดำเนินการฝึกในหลักสูตรต่างๆ 3. หมวดบริการ ทำหน้าที่สนับสนุนการฝึกและการปฏิบัติงานอื่นๆของค่ายฝึก ค่ายฝึกการรบพิเศษประตูผา ดำเนินการฝึกอบรมให้กับกำลังพลในพื้นที่ของทัพภาคที่ 3 อย่างต่อเนื่อง โดยในอดีตนั้นจะมีหลักสูตรหลักที่เน้นในการป้องกันและปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ อาทิ หลักสูตรป้องกันและปราบปรามความไม่สงบ หลักสูตรการรบในป่าและภูเขา หลักสูตรการฝึกเพิ่มศักยภาพหน่วยทหารพรานกองทัพภาคที่ 3
ด้วยภารกิจหน้าที่ในการรับผิดชอบ ค่ายฝึกการรบพิเศษประตูผา จึงได้รับพระราชทานธงชัยเฉลิมพลจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อปีพุทธศักราช 2530 ด้วยเกียรติประวัติในการปฏิบัติภารกิจการต่อต้านและปราบปรามการก่อความไม่สงบ เมื่อปีพ.ศ. 2512 ถึง 2525 การปฏิบัติงานในโครงการชุดเฉพาะกิจ 514 ในชุดสันตินิมิตเมื่อปีพุทธศักราช 2525 ถึง 2530 และเมื่อปี 2531 จัดกำลัง1กองพันจัดกำลังปฏิบัติภารกิจยุทธการล่มเกล้า ขณะที่สถานการณ์ปัจจุบันได้เปลี่ยนแปลงไปทางด้านสังคมเศรษฐกิจและการเมือง กองทัพบกจึงได้ปรับบทบาทและหลักสูตรการฝึกทางทหารให้เหมาะสมกับสถานการณ์ โดยค่ายฝึกรบพิเศษประตูผาที่มุ่งเน้นด้านการปฏิบัติการของหน่วยทหารขนาดเล็กให้มีขีดความสามารถในการปฏิบัติภารกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพได้แก่หลักสูตรการรบในป่าภูเขา ใช้ระยะเวลาในการฝึก 4 สัปดาห์ รวมทั้งการฝึกร่วมกับมิตรประเทศได้แก่สหรัฐอเมริกาและออสเตรเลีย
นอกจากนี้ยังมีการสนับสนุนการฝึกหลักสูตรพิเศษให้หน่วยราชการและสถานศึกษา อาทิเช่น อาสาสมัครอปพร.กรมราชทัณฑ์ เจ้าหน้าที่ป่าไม้ เยาวชนจากสถานศึกษาต่างๆ ส่วนการปฏิบัติงานด้านอื่นๆที่ค่ายฝึกการรบพิเศษประตูผาได้ดำเนินการควบคู่อยู่อย่างต่อเนื่อง ได้แก่ การดูแลรักษาทรัพยากรป่าไม้ที่อยู่ในพื้นที่รับผิดชอบกว่า 45,000 ไร่ โครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวซึ่งตอบสนองต่อนโยบายของหน่วยเหนือ โดยได้พิจารณาแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจ ในพื้นที่รับผิดชอบ เช่น ศาลเจ้าพ่อประตูผา แหล่งภาพเขียนสีโบราณยุคก่อนประวัติศาสตร์ที่ยาวที่สุดในเอเชีย จำนวนประมาณ 1,800 ภาพ และที่นี่ ยังขุดค้นพบโครงกระดูกมนุษย์โบราณ นับเป็นมรดกโลกที่น่าทึ่ง โดยเมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2541 พระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา ได้เสด็จพระดำเนินทัศนศึกษาภาพเขียนสีโบราณ อันอยู่ในความดูแลของค่ายฝึกการรบพิเศษประตูผา นอกจากนี้ค่ายฝึกการรบพิเศษประตูผา ยังได้จัดกิจกรรมทางทหารที่น่าสนใจและเหมาะสมมาบูรณาการส่งเสริมแหล่งท่องเที่ยว อาทิการเดินป่าเชิงอนุรักษ์ การเรียนรู้เรื่องการดำรงชีพในป่า และกิจกรรมทดสอบกำลังใจด้วยการกระโดดหอสูง 34 ฟุต
การดำเนินงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดนับเป็นอีกหนึ่งโครงการที่ค่ายฝึกการรบพิเศษประตูผาให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งซึ่งในด้านการป้องกันนั้นหน่วยเหนือได้มอบหมายให้ดำเนินการจัดตั้งศูนย์บำบัดและฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดโดยร่วมกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องดำเนินการทั้งการบำบัดและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดและจัดการฝึกอบรมเยาวชนกลุ่มเสี่ยงควบคู่ไปกับการปราบปราม ซึ่งค่ายฝึกการรบพิเศษประตูผาได้จัดกำลังพลหาข่าวเกี่ยวกับยาเสพติดอย่างต่อเนื่องและร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่จับกุมผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดในพื้นที่ที่รับผิดชอบอีกด้วย
คอยนำทางจะล้มร้อยครั้งจะฉุดรั้งทุกๆคราว
ค่ายฝึกการรบพิเศษประตูผามีความภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้เป็นแหล่งผลิตทรัพยากรบุคคลที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของกองทัพฝึกฝนกำลังพลให้มีความรู้ความสามารถในการปฏิบัติหน้าที่อย่างมีประสิทธิภาพเสริมสร้างเยาวชนและประชาชนให้เป็นผู้มีระเบียบวินัยรับผิดชอบต่อส่วนรวมรู้รักสามัคคีอันเป็นพื้นฐานในการไปสู่ความเจริญก้าวหน้าของประเทศชาติต่อไป ประตูผาคือแดนแสนวิเศษทั่วทุกเขตต่างเกรงขามยามศึกษาฝึกความเข้มเป็นระเบียบเฮียบวิชา คนทั่วหน้าชอบพอไม่ขอลืมฝึกเยี่ยมเปี่ยมวินัยใจกล้าหาญวินัยและความกล้าหาญมีพื้นฐานมาจากการฝึก